Mac Academy นะคะคือโปรแกรมที่นิดหน่อยแยกออกมาเพื่อ ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกเรียนได้อย่างเหมาะกับตัวเองบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมต้องทำเป็นคอร์สล่ะนิดหน่อยก็สอนหน้าเพจอยู่แล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะถ้าเพื่อนๆติดตามกันอยู่ที่หน้าเพจนิดหน่อยก็จะมีข้อมูลออนไลน์มีนิดหน่อยก็จะมีสอนนู่นนี่นั่นอยู่แล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นประโยชน์และคิดว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะแต่การที่นิดหน่อยทำคอร์สขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าอะไรคะเพราะว่า วิชาหนึ่งเนี่ยเราต้องรู้ว่ามีอะไรบ้างบทที่1บทที่2บทที่3บทที่4การที่มีบทที่1ก็เพื่อไปต่อยอดบทที่2คุณต้องมีความรู้บทที่1 2ก่อนถึงจะไปต่อเรื่องที่3 4ได้ นี่คือคอนเซปต์ของคอร์สออนไลน์เพราะว่าคุณต้องมีพื้นฐานบางอย่างเพื่อให้มันส่งไปถึงบทอื่นๆและสุดท้ายแล้วเนี่ยที่สำคัญที่สุดก็คือการที่คุณรู้ทุกบทแล้วนำมาประยุกต์ใช้ Mac Academy นะคะเราก็จะแยกทุกโปรแกรมออกมาแบบนี้เลยแบบที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่ตรงนี้นะคะซึ่งบางคนบอกว่า แล้วอันไหนเหมาะกับเราเดี๋ยวท้ายคลิปนิดหน่อยจะสรุปให้นะคะแต่ว่าขออธิบายในแต่ละแอปก่อนอันแรกเนี่ยคือ Start กับ Install ไอตัว Start กับ Install เนี่ยนะคะมันคือสำหรับคนที่ใช้ Windows มาตลอดที่ผ่านมาใช้ Windows มาตลอดแล้วอยากจะมาใช้ Mac นะคะอยากจะมาใช้ Mac นี่หน่อยจะสอนให้ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ความรู้จักว่าเครื่อง Mac มันเป็นยังไงการใช้งานตั้งแต่เริ่มต้น รวมไปจนถึงการใช้แอปพลิเคชันที่มีอยู่ในเครื่องเพื่อประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันต่อมาคือคอร์ส Install คอร์ส Install คือเพื่อนๆก็คงเคยคุ้นถ้าเปรียบเทียบกับ Windows เนาะก็คือถ้าเราใช้เครื่องไปสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเครื่องมันค้างมันแฮงก์มันมีไวรัสเราก็อยากที่จะล้างเครื่องซึ่งถ้าคุณใช้ Mac เนี่ยก็นานมากกว่าคุณจะได้ล้างเครื่องนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงที่เขามีอัปเดตระบบปฏิบัติการคุณถึงอยากจะอัพหรือว่าอัพทีคุณก็อยากจะล้างเครื่องแล้วก็ลงใหม่ซึ่งในคอร์ส Install นี่หน่อยจะสอนให้หมดทุกอย่างนะคะทั้งการสำรองข้อมูลก่อนล้างเครื่องการล้างฮาร์ดดิสก์นะคะการตั้งค่าฮาร์ดดิสก์การแบ่ง partition รวมไปถึงการอัปเดตระบบปฏิบัติการนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่บางทีคุณอาจจะบอกส่วนใหญ่คุณก็ไปร้านนะคะ ซึ่งไปร้านบางทีมันก็เสียค่าใช้จ่าย เสียการเดินทางนะคะ ไม่มีเวลาด้วย ซึ่งคุณสามารถทำเองได้ แล้วมันง่ายมากค่ะ มันง่ายมาก เพียงแค่คุณเข้าใจ concept ของมัน แค่นั้นคุณสามารถทำได้ตลอดนะคะ ต่อให้ระบบปฏิบัติการจะเป็นระบบอะไรคุณก็สามารถแก้ปัญหาได้ ต่อมาจะเป็น iWork iWork คืออะไรบางคนยังงงๆอยู่ iWork พูดง่ายๆก็คือโปรแกรมกลุ่มเอกสาร พูดให้เห็นชัดก็คือเหมือนกับ Microsoft Office ใน Windows เลย ที่เรามี Word Excel PowerPoint แต่ใน Mac ก็มีแบบนี้ 1 ชุดเหมือนกัน แต่เราเรียกมันว่า iWork ลักษณะการทำงานคล้ายกันนะคะ Page ก็คือคล้ายๆ Word นะคะ Number ก็คือคล้ายๆ Excel PowerPoint ก็คล้ายๆกับ Keynote ซึ่งในแต่ละโปรแกรมเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าเครื่องมือมันไม่เหมือนกัน และที่สำคัญคือลูกเล่นที่เพิ่มเข้ามาใน iWork เนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะคะน่าสนใจ ต้องบอกว่าถ้าอย่าง Page เนี่ยก็สามารถที่จะทำเป็นโปสเตอร์ทำเป็นเรซูเม่ทำเป็นการ์ดทำเป็นอะไรได้หลายอย่าง เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ นี่คือ Page นะคะ ต่อมา Number Number ก็คล้ายๆกับ Excel นั่นแหละนะคะ แต่ว่าใน Number เนี่ยก็จะมีลูกเล่นต่างๆที่เพิ่มเข้ามานะคะ ซึ่งต้องบอกว่า Apple เนี่ยเขาถนัดเรื่องลูกเล่นต่างๆของซอฟต์แวร์นะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยดูก็ลองไปดูที่หน้าเพจได้นิดหน่อยก็จะมีสอนอยู่ และต่อมาก็คือ Keynote ซึ่ง Keynote เนี่ยเพื่อนๆอาจจะพอได้ยินมาบ้าง เพราะว่า Apple เนี่ยเขาใช้ Keynote ในการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ แล้วลูกเล่นมันเยอะมาก Keynote เนี่ยนิดหน่อยจะเน้นเป็นสำคัญมากๆ เพราะมันสามารถให้เราไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างมากนะคะ หลายอย่างมาก ซึ่งที่เพื่อนๆเห็นรูปเห็นอะไรในเพจนิดหน่อยเนี่ยทำมาจาก iWork นะคะ ไม่ได้ทำมาจาก Photoshop อะไรทั้งสิ้นนะคะ ต่อมาก็คือเป็น iMovie ในส่วนของ iMovie เนี่ยก็คือโปรแกรมตัดต่อวิดีโอที่มีอยู่ในเครื่อง คลิปที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ หรือคลิปก่อนหน้านี้ คลิปเปิดตัวคอร์สก็แล้วแต่นิดหน่อยใช้แค่ iMovie เท่านั้นนะคะ ไม่ได้ใช้ Final Cut Pro ไม่ได้ใช้ Adobe Premiere ซึ่งบางคนบอกว่า เอ้ย แต่มันก็มีบางอย่างที่ iMovie ทำไม่ได้เหมือนโปรแกรมพวกนั้นใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ คุณก็เลยแบบอาจจะไปซื้อโปรแกรมแพงๆมาใช้ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่า ถ้าเราซื้อโปรแกรมแพงๆมาใช้ แล้วเราใช้แค่ 1% ของมัน มันจะดีกว่าไหมถ้าคุณใช้โปรแกรม iMovie ที่มีอยู่ในเครื่องที่มันฟรีเนี่ย แล้วใช้ศักยภาพของมันให้เป็น 90% มันดีกว่าไหมคะ และที่สำคัญที่สุดคือทุกโปรแกรมที่นิดหน่อยสอนนะคะ เป็นโปรแกรมที่มีอยู่ในเครื่องและไม่ต้องซื้อเพิ่มนะคะสำหรับ iWork เนี่ยต้องบอกว่าเฉพาะคนที่มีเครื่องตั้งแต่ปี 2013 ขึ้นไป ใครที่มีเครื่องตั้งแต่ปี 2013 ขึ้นไปมันจะลงมาให้ฟรี ทุกอย่างนี้นะคะ คุณจะลดระยะเวลาการใช้งานของมันได้เหลือเพียงแค่ไม่เท่าไหร่นะคะ กับสิ่งที่ไหนแลกมากับประสบการณ์ที่เรางมหาข้อมูลนะคะ เรานั่งหาข้อมูลนั่งแกะข้อมูลนะคะ ลองผิดลองถูกมาหลายปีค่ะ มันจะมาสรุปในคอร์สออนไลน์ โดยที่คุณไม่ต้องไปนั่งหาข้อมูลนะคะ อย่างที่หน่อยบอกค่ะว่าถ้าคุณ
แล้ว
search คุณจะได้แค่สิ่งที่คุณต้องการรู้ แต่ถ้าคุณหาความรู้คุณจะได้มากกว่าสิ่งที่คุณอยากรู้ นะคะ และนั่นแหละคือหัวใจของการใช้ Mac ยังไงนะคะ ให้ทำได้มากกว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ในคอร์สใช้ Mac ง่ายๆ แต่ได้อย่างโปรเนี่ยด้วยเนื้อหาเราเยอะ ในส่วนของการสอนเพจสอน Number สอน Keynote เราเลยต้องแบ่งได้แค่คลิปวิดีโอเดียวนะคะ อย่างเพจก็เป็นคลิปวิดีโอหนึ่ง Number ก็เป็นคลิปวิดีโอหนึ่ง Keynote ก็เป็นคลิปวิดีโอหนึ่ง แล้วในแต่ละคลิปวิดีโอมันก็ค่อนข้างนานนะคะ เราก็เลยแยกออกมา พอเราแยกออกมาเนี่ยมันทำให้เราเห็นว่า พอเราเริ่มมีเวลาที่จะใส่ใจกับบทนั้นมากขึ้น มันจะเลยมีตัวอย่างการประยุกต์ใช้มากขึ้นในแต่ละบทนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของคอร์สใช้ Mac ง่ายๆ แต่ได้อย่างโปรเนี่ย ในวิดีโอที่เกี่ยวกับเพจนะคะ มันจะค่อนข้างยาว เวลาเพื่อนๆจะย้อนกลับไปทบทวน เพื่อนๆต้องเลื่อนวิดีโอเอาเองนะคะ เพราะว่ามันเป็นคลิปคลิปเดียว แต่ในส่วนของคอร์สเพจหรือคอร์ส Number คอร์ส Keynote หรือ iMovie เนี่ย มันจะถูกแยกย่อยออกมาในแต่ละบทย่อยๆ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถกลับไปทบทวนในแต่ละบทที่ต้องการจะดูได้โดยที่ไม่ต้องเลื่อนวิดีโอ หรือว่ารอดูจนกว่าจะเจอเรื่องที่เราต้องการทบทวนนะคะสำหรับคนที่ลงคอร์สลงทันคอร์สสดนะคะ คอร์สสดมันดียังไง มันดีตรงที่ว่าเป็นสดแบบออนไลน์นะคะ ก็คือเป็น Facebook Live ในกลุ่มมันจะดีตรงที่ว่าสำหรับตัวผู้สอนนะคะ มันก็อาจจะเหนื่อยนิดนึง เพราะว่าคอร์สที่นิดหน่อยเคยเปิดสอนไปนะคะ เป็นคอร์ส Start with Mac เป็นคอร์สไลฟ์สดนี่แหละ มันก็จะดีสำหรับผู้เรียนตรงที่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้เลย และมันแก้ปัญหาเรื่องคอร์สออนไลน์อย่างหนึ่งก็คือถ้าคนไหนที่เคยเรียนคอร์สออนไลน์มาเนี่ย จะรู้ว่าถ้าลองไปเรียนปุ๊บแล้วเครื่องมือในเครื่องคอมพิวเตอร์เรากับที่เขาสอนเนี่ยมันคนละเครื่องมือกัน มันไม่ตรงกัน เราจะเริ่มทำไม่ถูกแล้ว เริ่มไม่อยากเรียนต่อแล้ว อันนี้คือปัญหานิดหน่อยก็เลยแก้ปัญหานั้น เพราะว่าก็คือถ้าเครื่องมือเราไม่ตรงกัน เพื่อนๆก็สามารถถ่ายรูปหรือว่าแคปหน้าจอแล้วส่งมาให้นิดหน่อยได้เลย และหน่อยจะได้บอกว่าแก้ตรงไหนแล้วจะได้ตรงกัน แล้วจะได้ไปพร้อมๆกัน และก็สำหรับใครที่ลงเป็นแพ็กเกจนะคะ ในแต่ละแพ็กเกจก็จะมี support support คืออะไร support ก็คือการที่นิดหน่อยเนี่ยคอยอยู่ตอบคำถามให้ตลอดนะคะ ในระหว่างที่เพื่อนๆเรียนจนเรียนจบไปแล้ว แล้วอยากจะลองใช้หรือว่ามีปัญหาอะไร ก็ถามมาได้ตลอดในแต่ละแพ็กเกจนะคะ ในส่วนของแพ็กเกจ Super Premium นะคะ หรือว่าเป็นรายปี ก็คือสามารถเรียนได้ทุกคอร์สที่หน่อยกำลังจะเปิดใน Mac Academy เลย แต่ว่าคำถามเนี่ยถามได้ตลอดทั้งปีเลย ก็คือเหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวเลย ก็คือสามารถถามส่วนตัวได้เลยนะคะ ตั้งใจออกมาเพื่อแก้ปัญหาสำหรับคนที่ไม่ได้มีโอกาสเรียน private กับนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเรียน private เนี่ยหนึ่งคือเวลาต้องตรงกัน ต้องอยู่กรุงเทพเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่พอเริ่มมีคนที่อยู่ต่างจังหวัด มีคนที่อยู่ต่างประเทศ หรือว่ามีเวลาเนี่ยมันไม่ตรงกันง่าย ๆ เราก็เลยทำใช้ประโยชน์จากโลกออนไลน์เนี่ยมาช่วยในเรื่องนี้นะคะ ก็คือสามารถที่จะทำให้ ทั้งผู้เรียนและผู้สอนเนี่ยได้ปรึกษากันได้ ได้โต้ตอบกันได้ ได้ถามตอบกันได้นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าใครที่บอกว่ายังไม่พร้อมที่จะเรียนออนไลน์ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรเลย แฟนเพจนิดหน่อยนะคะ มีความรู้มากมายเลยมาสอนกันให้แบบฟรีๆ แล้วนิดหน่อยก็มีไลฟ์ด้วย มีไลฟ์สดที่หน้าเพจเพื่อที่จะตอบคำถามกับเพื่อนๆ ถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะเรียนคอร์สออนไลน์ไม่เป็นไรค่ะไปตามกันที่แฟนเพจได้นะคะ มีความรู้ฟรีๆ เนื้อหาอัดแน่นอยู่ในแฟนเพจในเว็บไซต์แน่นอน